สวัสดีค่ะ วันนี้ Real Parenting ของเรานะคะ ก็ได้มาพบกับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ที่โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการค่ะ วันนี้กิจกรรมดีสนุกมากเลยค่ะ ก็มีคุณแม่นะคะ แล้วก็คุณพ่อนะคะมาร่วมกิจกรรมด้วยมากมายเลยนะคะ ทีนี้ต่อจากนี้เราจะมีกิจกรรมของ Real Parenting เพิ่มขึ้นอีกหลายกิจกรรมนะคะ ในปีนี้กิจกรรมที่อยากโปรโมทนะคะ ก็คือกิจกรรม Smile Kids ค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปรอยยิ้มของลูกอะค่ะ ที่น่ารักนะคะ จะถ่ายเป็นคลิป หรือว่าจะถ่ายเป็นภาพถ่ายก็ได้นะคะ ลองไปดูรายละเอียดได้ที่ www.real-parenting.com นะคะ
ช่วงเช้า3 เดือนแรกนี่จะมีอาเจียนบ้างครั้งเดียว แล้วก็ไม่มีอาการอะไร กินอะไรได้ตามปกติ คือหมอเขาจะบอกว่าช่วงนี้เด็กเริ่มมีเด็กแล้วเนี่ยให้กิน1แก้วก่อน แล้วถ้าเกิดว่าช่วงต่อไปเนี่ยสักประมาณ4 เดือน เด็กเริ่มสร้างกระดูกอะไรเนี่ยให้เรากิน2แก้วเช้าเย็น จากที่เราเคยมีลูกคนแรกอยู่แล้ว อุปกรณ์ต่างๆเราก็มีอยู่แล้ว เราก็จะเอาของคนแรกเนี่ยมาให้คนที่2เราต้อง อยากให้นมตัวเองกับลูกอะไรเงี้ยก็คือว่าเมื่อตอนคนแรกเนี่ยเรายังไม่ค่อยรู้อะไรช่วงแรกๆจริงๆอ่ะมันต้องกินนมอุ่น กินน้ำอุ่นก่อนที่จะคลอดลูกใช่ไหมแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้เราก็เลย ไม่ได้กินแล้วทำให้นมเราออกน้อยแต่เราก็ไปซื้อเครื่องปั๊มมาก็ซีลแล้วก็แพ็คใส่ตู้เย็นไว้แล้วให้ลูกก็คงคนนี้คงทำเหมือนกัน ทั้งให้กินนมตัวเองด้วยแล้วก็แพ็คซีลใส่ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ลูกฟังเพลงหรือไม่ก็ลูบท้องลูกบางทีก็เอาไฟฉายมาส่องในท้องลูกนะคะเพื่อเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการในท้องเพราะว่าจริงๆแล้ว18สัปดาห์เนี่ยเด็กสามารถมีพัฒนาการได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเสริมสร้างได้ตั้งแต่ในท้อง
ทานอาหารให้ครบ5หมู่ค่ะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยที่ว่ามีหนึ่งชีวิตอยู่ในร่างกายของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าคุณพ่ออยากลองอยากรู้ว่าคุณแม่เนี่ยมีความรู้สึกยังไงตอนตั้งครรภ์เนี่ยค่ะสามารถไปลองสวมชุดท้องปลอมได้จะได้รู้ว่าการดูแลคุณแม่เอ๊ะทำไมคุณแม่ถึงเข้าห้องน้ำบ่อยทำอะไรยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถเข้ามาลองสวมชุดท้องปลอมได้ค่ะ